สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างใหม่นะครับ เพิ่งหายป่วย แต่ว่ายังไม่หายดีนะครับ อันนี้การทดสอบ เอส แอล เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ การทำงานเรากล่องไปซ่อมมา มาดูการทำงานของเกียร์ออโต้นะครับ สอง สามนะครับ เคนอ่า เกียร์สี่เข้าเรียบร้อย รอดู เอส แอล เกียร์สาม เกียร์สี่ ครับผม